สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานทางฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขา พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ พลังงานฝั่งคุณที่ขึ้นมาในวันนี้นะคะ ดูเป็นพลังงานที่พุ่ง พุ่งไปข้างหน้านะคะ สิ่งดีๆหลายๆอย่างในชีวิตกำลังจะเข้ามา ชีวิตกำลังพุ่งทะยานนะคะ อืม ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ของชาวราศีกรกฎ บางคนอาจจะได้มีการเดินทางนะ มีเรื่องราวบางอย่างที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตคุณนะคะ แล้วจะส่งผลดีต่อชีวิตมากๆนะคะ ไพ่ The Wheel ไพ่สภาพแวดล้อม มันได้เริ่มต้นใหม่อะค่ะ The Fool อืม เหมือนพลังงานของคุณ ได้รับการปลดปล่อยจากสิ่งที่มันดูดึงรั้งในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ อืม ได้รับโอกาส กำลังจะได้รับโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ความมั่นคงในชีวิตนะคะ การเงิน บางคนในช่วงนี้อาจจะมีโชคลาภด้วยนะคะ อืม ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลอีกแล้วต่อจากนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอีกแล้ว บางคนอาจจะได้พบเจอพบปะ มันกำลังจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเข้ามาเนี่ย มัน มันมีทั้งสิ่งที่มีสิ่งที่ดีอะ เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังด้วย อย่างเช่นคนที่จะเข้ามาที่อาจจะดูไม่จริงใจนะคะ อาจจะเข้ามาในลักษณะเพื่อน หรือในเชิงชู้สาวก็ตามนะคะ อืม มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของคุณขึ้นมาตอนแรกตอนแรกนะคะ เป็นไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลย นะ ไพ่ Major Arcana เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ที่จะให้ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก บางคนมีการเดินทางไปเริ่มต้นใหม่ ที่ ต่างประเทศต่างจังหวัด บางคนสิ่งเดิมๆที่เคยทำอยู่แล้ว จะ เหมือนหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่ทำอยู่มันกำลังจะดีขึ้น ตัวอย่างเช่น สำหรับคนที่อยู่ใน เรียกว่าอะไร ในฟิลด์ ของการค้าขาย ก็จะมีกำไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ มีพลังงานของใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามาบางคน เป็นพลังงานของคนเก่าๆ กรณีที่หนึ่งคือคนคนนี้เกิดในราศีกรกฎนะคะ เขาจะกลับมา แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องน่ากลัวอะไร กับกรณีที่สองคืออาจจะมีพลังงานของคนเก่าที่ ที่ดูเข้ามาด้วย ด้วยความ ด้วย passion นะคะ ด้วยความรู้สึกรุนแรงนะคะ มีความรู้สึกหึงหวงรุนแรง มีความปรารถนาต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่รุนแรงอะไรแบบนี้ อืม ชีวิตคุณจะดีขึ้นทั้งในเรื่องของการงานและความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ เออ เป็นบวกหรือลบ คุณจะมีพลังงานที่คุณจะ ไม่ ไม่เครียดไม่จมกับมันนะคะ ถ้าสมมติเป็นพลังงานที่ไม่ดีไม่รู้สึกว่า คุณจะมองมัน positively อ่ะ คุณจะมองมันด้วย ด้วยใจที่เป็นบวก เก้าถ้วย อืม แล้วคุณเหมือน มันทำให้คุณจัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่กำลังจะเข้ามาได้ง่ายนะคะ เรื่องการงานการเงินของคุณนี่ดูเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆนะคะ บางคนกำลังโฟกัสกับพลังงานของตัวเองเลยนะคะ เก้าเหรียญ อืม บางคนไม่ได้สนใจว่าใครจะเข้ามาหรือจะออกไปยังไง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนกำลังจะมีตัวเลือกอะค่ะ บางคนมีมากกว่าหนึ่งคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ต่อจากนี้ คนเก่าดูเป็นคนเก่า หกถ้วย สามเหรียญ Judgment อาจจะเป็นทั้งคนเก่าคนนี้แล้วก็คนเก่าก่อนหน้า ดูเป็นพลังงานที่คุณรู้จักอยู่แล้วอะค่ะ มีความ เคยมีความทรงจำร่วมกัน หลังจากนี้จะเป็นพลังงานที่ เอ่อ งานเยอะ แต่เงินก็เยอะเหมือนกันนะคะ อยู่ได้ทำงานเยอะ เก้าไม้ แต่ว่าผลตอบรับผลที่ได้มาค่ะ เป็นที่น่าพึงพอใจ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู อืม มา มาดูพลังงานทางฝั่งเขากัน ไพ่ใบแรกของเขานะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย นี่แหละ เขากำลังจะมานะคะ เขากำลังเดินทางเข้ามา เขาจะมาแล้วเนี่ย ไม่ขอดูไพ่สิบเหรียญก่อน ไพ่สิบเหรียญในอดีต Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันดูเป็นพลังงานของคนที่ไปสร้างเนื้อสร้างตัวมาเหมือนกันนะคะ ไปสร้างความมั่นคงในชีวิตมา แล้วมีการเติบโต เติบโตใน ในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็รวมไปถึง จิตใจของเขาด้วยอะค่ะ The Hermit เนี่ยเขาพร้อมที่จะกลับมาหาคุณแล้วเนี่ย คนคนนี้พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะคะ อัศวินถือถ้วยหกถ้วย เขาจะมาให้ได้แล้วเนี่ย Judgment ก็เป็นพลังงานของการ reconciliation นะคะ การกลับมาคืนดีกัน เขาเข้าใจหรือมันหรือแล้วเป็นพลังงานที่รู้ด้วยว่าต้องทำอย่างไรอะค่ะ ในการ ในการกลับเข้ามาหาคุณ เขาแค่หวังว่าคุณจะไม่เดินหันหลังจากไป ไม่ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธเขา เพราะว่าเขาหายไปนานเกิน มาดูซิ ดูเป็นพลังงานที่ หวงแหนพลังงานของคุณ เออ หรือคนคนนี้จะเป็นพลังงานของเขาคนนี้นี่แหละ พลังงานที่ดูมาด้วย passion ดู หวงแหน อืม The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคน ที่จะเข้ามา ดูเหมือนคุณจะมีตัวเลือกอะค่ะ อืม คนคนนี้ก็เข้ามาด้วยความรู้สึกที่ กลัวว่าคนอื่นจะคว้าคุณไปเหมือนกัน ราชาถือไม้ เขารู้สึกเหมือนต้องทำอะไรสักอย่างและต้องลงมือทำ อะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนมานะคะ พลังงานเนี่ยไพ่อุปสรรคปัญหาของเขาคือราชินีถือ ถือไม้นะคะ เป็นราชินีที่ทรงเสน่ห์ สำหรับปัญหาทางฝั่งเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคุณ มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามานะคะ ทำให้เขามีตัวเลือกต้องแข่งขัน เป็นกังวล ดูเขาเป็นกังวลในเรื่องนี้ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน แต่ไม่ว่าจะยังไงอ่ะ เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ประสบความสำเร็จ การกลับมาในครั้งนี้อยากทำให้ประสบความสำเร็จ สี่ไม้ หกไม้ The Star ไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆ ดูมีความหวัง อืม ดูชัดเจนว่ามีหวังที่จะได้เริ่มต้นใหม่ มีหวังที่จะ มีโอกาสได้ขอโทษกับคุณ ได้พูดคุยเริ่มต้นพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Emperor ไพ่ของชาว ราศีเมษนะคะ อืม เนี่ย ดูกำลังจะ take action นะคะ ทำในสิ่งที่เขาควรทำใน ในพลังงานของความเป็น masculine นะเนาะ อืม The Sun The World ต้องการที่จะเริ่มต้น chapter ใหม่กับคุณ ทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับไปสู่จุดที่มัน มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง มาดูไพ่ข้อความกัน ขอดูไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้หน่อย Have my kids อ๋อ เขาอยากมีลูกกับคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณฉลาดมากเลย เขาต้องการที่จะมีครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะ สร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ เขารู้ว่าคุณจะเป็น จะเป็นพ่อหรือจะเป็นแม่ที่ดี ที่ดีมากเลยแหละ เขาฝัน เขาฝันถึงวันนั้นนะคะ Lost เขาบอกว่าการ เขารู้สึกหลงทางอะค่ะ กับการที่ไม่มีคุณ เขาดูไม่รู้ว่าเป้าหมายเขาอยู่ตรงไหน แต่พอนึกถึงคุณแล้วก็เหมือนเขามองเห็นว่า เป้าหมายในชีวิตของเขา เขาอยากมีความสุขในรูปแบบไหน มันเป็นยังไง เหมือนภาพมันขึ้นมา Showing out เขาอาจจะทำเหมือนไม่แคร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา แต่จริงๆแล้วเขาแคร์ อยาก เขาอยากให้คุณเหมือนปลดปล่อยพลังงานเรื่องราวร้ายๆในอดีตไปอะค่ะ เขาอยากจะกลับไปสู่จุดที่ ที่มันมีความสุขที่มันยังไม่แตกร้าว แล้วก้าวไปสู่อนาคตร่วมกันกับคุณ เขาบอกว่าเขาเห็นว่าคุณดูดีมากนะคะ อาจจะแอบสอดส่องมองดูชีวิตคุณเนาะ เขาบอกว่าเขาไม่แคร์เลยว่าคุณจะคุยอยู่กับใครหรือเปล่านะคะ เขาจะเอาชนะคุณ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ คุณเป็นคนพิเศษ คุณพิเศษมากๆเลยสำหรับเขา เขาไม่เคยรู้สึกถึงพลังงานแบบนี้กับใครมาก่อนเลย Something to say มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากที่จะแชร์กับคุณมากๆนะคะ เขากำลังรอจังหวะเวลาที่ใช่ เพื่อที่จะบอกคุณอยู่ ช่วงหนึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่ามัน มันดูหนักอึ้งไปหมดเลยกับทุกสิ่งอย่างรอบตัวที่เกิดขึ้นกับเขาในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่เนาะ อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาหายไปนะคะ The future เขาฝันกลางวันนะคะ เกี่ยวกับอนาคตที่จะมีร่วมกันได้ ไปผจญภัยร่วมกัน แก่เฒ่าไปด้วยกัน เขาต้องการทั้งหมดเหล่านั้นกับคุณนะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย